มีโชคมีลาภค่ะก็ดีใจด้วยนะคะแล้วก็
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ
กราบขอบคุณจากใจนะคะ
ของน้องได้บ่
เอฟ ซีทุกท่านทุกคน
โอ้ทำไมมุมนี้หน้าดำจังเลยเนี่ย
ใจที่ผลักดันให้แม่ดาได้ก้าวผ่านที่ที่มีเลือดนะคะ
จริงๆเราหน้าขาวกว่านี้นะทำไมกล้องออกมาดูหน้าดำเนี่ย
ผ่านนะคะ จนผ่านวันนี้เราก็ดีใจมากแล้วนะคะได้มีบทเรียนนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ดีใจจริงๆนะคะแล้วก็
ในฝัน อืมสว่างขึ้นหน่อยหนึ่ง
ด้วย
<laughs>
ช่วย
สวัสดีคร
ช่วยเหลือตัวเองครัอบครัวบ้างนะคะ
บ นะไลฟ์ที่สองนะของเช้าวัน
ซื้อข้าวให้ลูกเพราะว่าข้าวอย่าง
พฤหัสบดี
ซื้อข้าวให้ลูกบ้าง
สอง
บ้าง
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณนะครับผมนะ
จะติด
ไลฟ์นี้ก็พาชมสวนพาดูดอกไม้นะครับ
หลักก็นี่แหละค่ะแล้วก็ ช่วยเหลือตัวเองครอบครัว
แล้วก็มาให้กำลังใจนะตอนที่
ด้วยแรงนะคะ
นะทำงานนะดูแลพื้นที่ถูศาลานั่นเองนะครับ
ทุกท่านนั่นแหละค่ะที่ช่วยเหลือให้ช่วยดันให้ช่วยบริจาคให้
นะอยู่ด้วยกันอย่างน้อยสักหกนาทีก่อนนะครับผมนะ สำคัญเลยนะติดด่านให้กำลังใจนะครับ
ขอบคุณทุกคน ทั้งเอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามผู้ใหญ่ใจดีที่ ไม่เอ่ยไม่จะออกนามนะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะทุกๆอย่างนะคะขอให้ทุกท่านร่างกายแข็งแรง
กระโดดด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวจะขึ้นช่อง
รวยๆเฮงๆช่วยช่องให้ดานะคะแม่ดาก็จะรับหน้าที่ของ
มนโอมด้วยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกระโดดนะครับ
เอฟ ซี ด้วยการนะคะ ท่าน
นะเอามนโอมปกตรงไหนดีเนาะปกดอกอะไรดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาจุดขึ้นปกโอมสวยๆอ่าเจอแล้วดอกกุหลาบสีแดงนี่คุณผู้ชมเป็นช่อเลย
ได้
อ้าวสวยงามนะฮะ
ศึกษาทองรักเดียว
เอฟ ซี ดูพี่เสือหกนาทีปุ๊บแล้วก็กระโดดไปมนโอมหกนาทีนะแล้วก็กระโดดกลับมาอีกหกนาทีเนาะสลับกันไปสลับกันมานะฮะ จึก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 ดือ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  อืมสวยมากคุณผู้ชมกุหลาบ
ค่ะนะคะ กดก่อนด้วยค่ะไม่อยากขอลงไลฟ์แบบนี้ขึ้นแล้วนะคะก็จะยกลง
สด มนอมชนะ ลาน ปู่ เช้า นี้ ปึ๊บ ใส่แฮชแท็กหน่อยนะ มนโอม Channel เมื่อวานนี้ใครได้ดูคลิปรำบ้างนะฮะ เมื่อวานนี้คุณผู้ชมท่านใดได้ดูคลิปรำแล้วบ้างนะฮะกดหนึ่งให้หน่อยนะครับผมนะ น้องน้ำมนต์นะฮะ นะได้ให้สัมภาษณ์หรือว่านะพูดคุยนะเรียกว่าพูดคุยดีกว่าอย่าพูดว่าสัมภาษณ์ดูเป็นงานเป็นการเกินไปเนาะนะพูดคุยนะฮะก่อนที่นะจะไปรำเนาะนะ เรื่องการที่จะได้เดินทางไปกรุงเทพเนาะนะเพราะว่าป้ามีแผนที่จะนะไปกรุงเทพนะประมาณสักวันที่สิบเนาะนะครับ ไป นะช่วงวันเกิดพี่โอมนะฮะ นะน้องน้ำมนต์ก็เปิดใจก่อนเดินทางว่าอย่างไรนะก็อย่าลืมเข้าไปรับชมคลิปนะนะครับผมนะ พี่เสือก็จะไปด้วยนะครับผมนะ ลุงบอกป้าว่าให้ชวนพี่เสือไปด้วยนะครับ ไปเป็นเพื่อนนะพาน้องขึ้นรถเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะเท่าที่มีเวลานะฮะ เท่าที่นะเวลาจะเอื้ออำนวยแล้วกันเนาะนะครับผมนะ กล้องสองกล้องนี่แสงไม่เหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ เออแปลกดีเนาะ แสงไม่เหมือนกันทั้งๆที่เป็นรุ่นเดียวกันนะฮะป๊าด เอฟ ซี ดู ดอกกุหลาบนะฮะ แดงนะสดใสออกแดงเข้มกึ่งบานเย็นนะฮะแล้วพอมีน้ำค้างมาเกาะอยู่ตรงดอกแบบนี้เห็นไหมฮะ ป๊าดงามแท้นะฮะปลาล่ำปลาเหลือนะฮะ งามจริงๆนะฮะ แล้วออกดอกทีละช่อทีละช่อเลยนะฮะ ป๊าดงามนะฮะ อันนี้ออกดอกเป็นช่อนะฮะแต่อันนี้รักสันโดษนะครับ <laughs> อันนี้ออกดอกเดียวนะฮะ ไม่ยุ่งไม่อุ้งไม่อึ้นกับใครทั้งนั้นนะฮะฉันขออยู่แบบ เป็นนางเอกโดดเดี่ยวนะฮะเป็นนางเอกนำคนเดียวนะฮะ ชมสวนชมสวนกันนะครับผม ป๊าดดู กล้วยไม้คุณผู้ชม กล้วยไม้สีขาว ป๊าดงามนะฮะ ดอกไม้สีขาววาววับ จับตาหน้าดูชม กล้วยไม้สีขาวสวยมากนะครับ โอ้ทำไมช่วงนี้กล้วยไม้สีขาวออกดอกเยอะจังตรงนี้ก็สีขาวนะครับอ้าวมาตรงนี้ก็สีขาวอีก ป๊าด เยอะมากเลยนะฮะ ตรงนี้ไม้สี ม่วงครับผมคุณผู้ชมกล้วยไม้สีม่วงนะสวยมากนะฮะ นะชมสวนก่อนนะฮะก่อนที่เราจะไป นะปฏิบัติภารกิจเนาะนะฮะ จุดที่เราดูแลทุกวันทุกเช้านั่นเองนะครับ อันนี้กล้วยไม้สีทูโทนนะฮะ ขาวกับม่วงนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ป๊าดงามงามงาม นี่ก็ทูโทนนะฮะทูโทนเขาก็จะอยู่ใกล้กันนะฮะสีขาวเขาก็อยู่ใกล้กันนะครับ อันนี้สีโอรสหรือว่าสีส้ม ว้าวตรงกับวันนี้พอดีเลยคุณผู้ชม นี่ สวยมากนะฮะสีส้มสีโอรสนะฮะ วันนี้วันพฤหัสบดีเนาะนะครับโอ้ตรงนี้มีสามช่อเอ้ยไม่ใช่พูดผิดมีสามดอกนะฮะอยู่ในหนึ่งช่อ อ๋อหอมด้วยนะ กลิ่นหอมมากนะกุหลาบพันธุ์นี้นะคุณผู้ชมนะฮะ สวัสดีทุกท่านครับ ทั้งสองช่องเลยนะฮะ ไลฟ์คู่เลยนะฮะ มนโอมชาแนลเสือพาไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์นะทำความสะอาดก่อนนะครับ อ้าว ฝาหายใครกินฝา <laughs> นึกว่าฝาน้ำยาหายนะฮะ มันอยู่อีกที่หนึ่ง น้ำยาเราหอมนะใส่แค่นิดเดียวพอ ขอบคุณทุกท่านนะครับภาพชัดไหมเนาะ ภาพชัดเจนกดสองนะฮะ สัญญาณดีภาพชัดเจนทั้งสองช่องเลยกดสองให้หน่อยนะครับผม อืมหอม ปะ ลงพื้นที่ <laughs> ลงพื้นที่กัน ให้กำลังใจกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามนะครับ อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะฮะเวลาเราทำงานเนาะเราจะตั้งเครื่องตั้งจอไว้นะครับผมนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทำงานพาคุณผู้ชมไปดูนั่นก่อนนะฮะ อ่า ไปคาถานะฮะคาถานาคประจำวันพฤหัสบดีนะฮะ วันนี้วันพฤหัสเนาะนะครับนาคประจำวันพฤหัสบดีนะท่านชื่อว่าองค์ องค์คุรุนาคราชนะครับผมนี่นะฮะมาดูกันตรงนี้เลยนะฮะ ท่านใดเกิดวันพฤหัสบดีกดห้ามาหน่อยนะครับ มี เอฟ ซี ท่านใดนะที่ได้รับชมไลฟ์นี้นะแล้วเกิดวันพฤหัสบดีบ้างเนาะนะ กดห้านะครับกดห้านะครับ โอมนะติตังพยามะ คุรุอภินังนาคา สาธุโนพันเตยะมะยะมะนะฮะ สิบเก้าจบนะครับผม นะคาถาองคุรุนาคราชนะครับนะสวดสิบเก้าจบนะครับ นะแน่นอนเนาะนะท่านก็จะมีสีส้มนะฮะ สีประจำวันพฤหัสบดีนะฮะส้ม แกมทองนะฮะ เคียงคู่อยู่กับนาคองค์สุริยะนาคราชวันอาทิตย์นะครับผมนะ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะจุดหนึ่งนะฮะ ที่เวลาท่านเดินทางมาที่ลานองค์ปู่นะต้อง นะมาถ่ายรูปนะฮะเนื่องจากว่า นะเราจะได้เห็นนะฮะ พญานาค นะสามเสียนนะครับผมนะ เป็นจุดที่มองเห็นพญานาคชัดเจนสามเสียนเนาะนะ นะองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะวัน พฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองเนาะนะมายืนตรงจุดนี้เลยนะตรงกลางบันไดนี่นะครับถ่ายรูปสวยๆกลับไปเนาะนะฮะ วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะฮะบัวลอยน่าจะไปแล้วเนาะนะบัวลอยไม่อยู่กับเราแล้วนะ บัวลอยหนีไปแล้วแหละนะ คงไม่มาอีกนะครับ รอลุ้นพายุลูกใหม่นะฮะ เดือนตุลาเนี่ยนะกรมอุตุก็แจ้งว่าจะมีพายุเข้ามาอีก สามลูกนะ เอฟ ซี นะฮะ เราก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับผมนะ ตั้งกล้องไว้นี้นะ เอฟ ซี ก็พูดคุยทักทายกันเองเนาะนะครับ สำคัญเลยต้องอยู่สักหกนาทีค่อยค่อยกระโดดนะ ถ้าไม่ถึงหกนาทีก็จะไม่เห็นด่านนะ ต้องอยู่หกนาทีก่อน ก็ ช่วงนี้นะครับ เอฟ ซี เดินทางมาไม่เยอะนะฮะ วันหนึ่งอาจจะมีนะหนึ่งคันสองคันนะครับ การใช้บริการตรงศาลาก็ นะจะไม่ได้ นะถูกใช้งานนะครับอย่าง ยังไงอ่ะมันมันไม่เลอะนะพูดง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านเนาะ นะมันก็ไม่ได้เลอะมากนะฮะ เราแค่กวาดกวาดแล้วก็ถูนิดๆหน่อยๆนะให้คราบ คราบฝุ่นคราบดินคราบใบไม้ คราบละอองอะไรมันออกไปแค่นั้นพอนะฮะมันก็ไม่ได้ถูพื้นนะฮะ เดี๋ยวก็เลยเนี่ยนะคือผ้าม็อบที่เราใช้อยู่เนี่ยก็เป็นม็อบที่ ใหม่นะฮะ เป็นม็อบที่เราซักสะอาดทุกวันนะเราก็สามารถนำมาถูโต๊ะแบบนี้ได้นะฮะ มันจะเร็วนะ เอฟ ซี ถ้าเราใช้ผ้า มานั่งค่อยๆลูบเหมือนเมื่อก่อนปวดแขนนะนะครับเราก็อายุเยอะ อันนี้ยอมรับโดยดีโดยยอมรับโดยตรงนะครับ เอาผ้ามานั่งถูนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละโต๊ะแต่ละเก้าอี้มันนานนะมันเสียเวลา นะทำเสร็จปุ๊บเราปวดแขนนะมันไม่ไหวนะนะครับ เราก็ทำแบบนี้นะมันก็จะไวนะฮะประหยัดเวลาได้ เท่าตัวเนาะนะครับ ผ้าของเราเป็นใหม่นะฮะ เราใช้ใหม่ตลอดนะฮะแล้วเราก็จะไม่ถูพื้นนะครับ เราแค่กวาดนะฮะเพราะพื้นมันก็ไม่ได้เลอะอะไรนะ นะฮะแค่โต๊ะกับมานั่งนะมันเอี่ยมนะแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ ตามที่ท่านเห็นในจอตอนนี้เลยเนาะนะครับ ตอนนี้ย่าชีได้จะ ได้กำจัดไอ้นั้นออกไปหมดแล้วนะรังแตนนะ แล้วแปลกมากมันไม่มาอีกนะปกติมันต้องมาใหม่นะกำจัดเช้าบ่ายมานะฮะ แต่รอบนี้รู้สึกว่า มันไม่มาแล้วมันหายไปแล้วนะ ฝากชมคลิปเมื่อวานด้วยนะครับนะครับ น้ำมนต์รำนะฮะแล้วก็เปิดใจก่อนเดินทางนะไปกรุงเทพไปหาพี่โอมช่วงวันเกิด แต่พี่เสือยังไม่ทราบวันนะว่าป้าจะไปวันไหนนะฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้บ่ โทรบ่งอมาไว้ จักหน่อยแน่ แดดเปรี้ยงเลยนะหลังจากพายุบัวลอยผ่านไปก็ นะความขยันของพระอาทิตย์ก็เต็มร้อยเลยนะฮะ แดดโอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนมุมนี้ดีกว่านะ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ได้เห็นองค์ปู่นะสีทองระยับจับตานะฮะ นี่นะตั้งกล้องมุมนี้ดีกว่านะครับ นี่นะเป็นไงครับ องค์ปู่เนาะนะครับเงาวิบวับวิบวับเลยนะฮะ แดดดีนั่นเองนะนี่โอ้ดูนะคุณผู้ชมนะสวยมากนะครับ นะบางทีปู่ก็อยากเล่นนะบางทีปู่ก็ นะอยากนะโชว์แสงเงาเงานะครับเดี๋ยวนะ อืมนะครับ อืม น่าจะไปจริงๆแล้วนะแปลกมากเลยเนาะ รังแตนเนี่ยนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยนะโอ้โห เอาออกเช้าบ่ายมาทุกครั้งเลยนะมีรอบนี้แหละ ไม่มาเลยนะหายถาวร หรือว่าเขารู้ว่าหมดช่วงพายุหรือเปล่าหมดช่วงฤดูฝนแล้วหรือเปล่า เขาก็เลยไปอยู่ที่อื่นนะไม่มาหลบในศาลาหลบฝนแล้ว ก็อาจจะเป็นได้นะฮะ โอ้แดด เดี๋ยวเราเข้าสวนกันนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ศาลาที่สี่ ในสวนนะครับผม ช่องเสือพาไปขอลงไลฟ์ก่อนแล้วกันเนาะนะฮะเดี๋ยวถ่ายคลิปนะฮะ ช่องมนโอมยังอยู่นะครับ